เรียบร้อยครับ ปั๊บเลยโอ้โห อ้าวเฮ้
จะแล้วจะแล้วทำอะไร อย่า
โอ้โหหมายเข้าสู่ปั้มธาราครับ
โอ้เฮ้ อ่า ช่วย
เออเฮ้
หน่อยเร็ว
จะแล้ว อย่า เดี๋ยว
เอาเลยครับ
ช่วยด้วย
อาโยตัวรอดไปก่อนเออมี
โอ้โหเรียบร้อย
มาถึงตอนเย็น ไอ้เบไว้ถามบอกลุงเล่นเรื่องอะไรบอกแค้นเสน่หาเออดีลุงเล่นเรื่องเดียวกันนี่ โอ้โหมันชอบกันตอนนี้พาไปก่อนมัน
เอ
เอ้าเฮ้
อเฮ้ โอ้โหด้วยความมืดครับไม่รู้ใครเป็นใครเลยครับได้กันเองซะแล้วเนี่ยโอ้โห อย่าไป
อย่าไป อย่า
โอ้โหโอ้โห
ไปตัวเพื่อนเลย
ไอ้นี่ไม่มองใครเลยครับ
เอาเฮ้
เดี๋ยว
นอน